ใครเห็นหน้าจอของผมแล้วช่วยกดหมายเลข1ด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมขอเสียงคนพร้อมที่จะฟังผมบรรยายหน่อยด้วยนะครับ ช่วยกดหมายเลข5ด้วยนะครับ โอเคครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็วันนี้เราจะมีเทรนนิ่งทีมงานประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ 24 เดือน 11 ปี 2556 นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวผมกันก่อนนะครับ ว่าผมเป็นใครนะครับ เพราะว่าผมเห็นมีทีมงาน ใหม่เกิดขึ้นทุกวันเลยนะครับ ก็ นะครับ ผมชื่อสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ อายุ 29 ปีนะครับ หรือชื่อเล่นชื่อเก้นะครับ ก็เรียกผมเรียกว่าเก้ก็ได้ครับ ไม่ต้องมีคุณนะครับ เรียกสบายๆชิวๆนะครับ ก็ผมได้สำเร็จการศึกษานะครับ จาก ปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ ปัจจุบันนะครับ ผมได้ ทำอาชีพหลักนะครับ ผมเป็นเจ้าของกิจการโรงงานรองเท้านะครับ ตราโมกินะครับ ชื่อบริษัทของผมนะครับ ชื่อบริษัทจิ้งเทียมฮวดจำกัดนะครับ และปัจจุบันนะครับ ผมได้ดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นผู้นำทีม Elite SSC ของบริษัท จอห์นคอย คอร์ปอเรชั่น จำกัดด้วยนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับของผมนะครับ ผมสามารถ สร้าง downline ใหม่ให้เกิดใหม่นะครับ 650 รหัสทั่วประเทศนะครับ ภายในระยะเวลา 1 ปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ผมสามารถสร้างรายได้นะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ โดยที่ตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นต้นสายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประวัติของผมคร่าวๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมี mindset ปรับความคิดเพื่อนๆกันเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้นี้นะครับ ชื่อคุณเอริก ทอมัสนะครับ เขาเป็นนักปลุกพลังชื่อดังนะครับ เป็นคนชาวชาติอเมริกันนะครับ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่านะครับ when you want to succeed as bad as you want to do to breathe then you will be successful ในที่นี้เขาหมายความว่า ถ้าคุณต้องการ จะประสบความสำเร็จ ในชีวิตคุณนั้น คุณจะเป็นจะต้อง ทำทุกวิถีทางเหมือนกับว่า คุณกำลังหายใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ลงแรงให้มากที่สุดเท่ากับที่คุณอยู่ที่คุณหายใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ ทำงานให้หนัก มากที่สุดนะครับ จนกว่าเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จ ถ้าเพื่อนๆ ทำงาน วันแล้ววันเล่าแล้วก็ ไม่มีจุดมุ่งหมายหรือมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ อันนี้เป็น mindset ที่ดีมากนะครับ ก็อยากให้จดจำไว้นะครับของคุณเอริกทอมัสนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จนะครับ ก็จะมีตัวย่อ 3 ตัวนะครับ คอควายวอแหวนยอยักษ์นะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ทะลึ่งนะครับ อันนี้เป็น ผมเอามาจากของอาจารย์สมคิดระวางกูลนะครับ เคล็ดลับประสบความสำเร็จก็คือข้อที่1นะครับ คือความคิดนะครับ ความคิดนี่หมายความว่าเพื่อนจะเป็นจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้องทำอะไรให้ได้3รายชื่อนะครับ อันนี้ก็คือความคิดแล้ว วิเคราะห์ออกมาว่า เฮ้ยถ้าวันนี้เราอยู่เฉยๆเราไม่มีทางได้รายชื่อแน่เลย อันนี้ก็คือการวิเคราะห์แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรล่ะ หลังนั้นปุ๊บเราก็จะเป็นจะต้องเฮ้ยวันนี้ เราสังเกตแล้วดีว่าคนส่วนใหญ่ดู Facebook เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม คนหลังเลิกงานเนี่ยเขาจะมีเวลาดู Facebook มาก เพราะฉะนั้นเราจะเป็นจะต้องโพสต์ Facebook นะครับ อยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอันนี้เขาเรียกว่าการวิเคราะห์นะครับ ถัดไปนะครับ แยกแยะนะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆโพสต์ Facebook ในช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ทำไมมีคนดูของเรา แต่ทำไมไม่มีคน กรอกลงทะเบียนในข้อมูลของเรา อันนั้นหมายความว่า เราจะเป็นจะต้องดูว่าทักษะ copywriting เนี่ยเรายังเขียนไม่ดึงดูดเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็คือการแยกแยะนะครับ อันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูทักษะ copywriting ที่ดีมากๆนะครับ ผมแนะนำให้ ปรึกษากับคุณสมพรพองามนะครับ ท่านผู้นี้นะครับเขาเป็นหนึ่งในผู้นำของทีม Elite SC เหมือนกันนะครับ แล้วเขา สามารถสร้างรายชื่อบางวันนะครับ มากกว่า 10 กว่ารายชื่อต่อวันนะครับ ก็สามารถปรึกษากับคุณสมพรได้เลยนะครับ เขายินดีที่จะ แนะนำให้นะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับเคล็ดลับสู่ความสำเร็จนะครับ มีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ความคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับการ branding ผ่านทาง Facebook แบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมเห็นทุกท่านนะครับ มี Facebook ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ข้อที่1นะครับก็คือเลือกรูปภาพตัวเองนะครับ ให้ดึงดูดให้คนดูของเรามากที่สุดนะครับ รูปภาพของเพื่อนๆนะครับ จะเป็นน้องสะดุดตานะครับ ของผู้เห็นนะครับ ข้อที่2นะครับ พยายามโปรโมทผลงานของเรานะครับ แทนที่จะเอาผลงานของคนอื่นนะครับ มาโปรโมทนะครับ อันนี้จะ หมายความว่าเราจะเป็นจะต้องขายตัวเองนะครับ ไม่ใช่เอาสินค้าของอื่นมาขายนะครับ ข้อที่3นะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องสร้างโลโก้นะครับ ให้แสดงถึงความเป็นมืออาชีพนะครับ ในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ข้อที่4นะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องอัดวิดีโอนะครับ สอนทีมงานนะครับ หรือไม่ก็ นำความสามารถของตัวเรานะครับ มา present นะครับ ให้คนเขาติดตามเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เช่นการร้องเพลงเป็นต้นนะครับ ข้อที่5นะครับก็คือการ สร้าง Facebook แฟนเพจขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ เพื่อการ branding ตัวเองครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ ผมจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า วิธีการ branding ผ่านทาง Facebook แต่ละตัวเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ผมมีภาพให้เห็นเลยนะครับ เพิ่งเตรียมมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนบ่ายนี้นี่เองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ เลือกรูปภาพนะครับ ที่คนเห็นแล้วเนี่ยสะดุดตามากที่สุดนะครับ ผมเห็นเพื่อนบางท่านนะครับ เอารูปหมูรูปหมารูปแมวมาลงนะครับ อันนี้ไม่ work นะครับ ไม่มีใครอยากจะสมัครกับหมูหมาแมวนะครับ หรือไม่ก็บางคนก็เอาหน้ารูปหน้าบูดๆเบี้ยวๆมานะครับ ไม่เอานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ใส่เสื้อยืดธรรมดาธรรมดาครับ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ใส่ให้มันดูมีมาดหน่อยนะครับ อันนี้คนเขาจะมาหาเราได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าหลังจากผมเปลี่ยนวิธีการนะครับ แทนที่จะใส่เสื้อยืดนะครับ 6-7 เดือนก่อนครับ ผมเปลี่ยนมาใส่สูทนะครับ คนเขา มา add Facebook ผมมากเลยนะครับ ก็อยากให้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเราให้ดูน่าเชื่อถือให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็เทคนิคง่ายๆนะครับ ถัดไปนะครับ เอ้ย โทษครับ โทษครับ กดผิด ขออภัยครับ ครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อที่2นะครับ พยายามโปรโมทผลงานของเรานะครับ แทนที่จะเอาผลงานของคนอื่นมาโปรโมทนะครับ อย่างเช่น วันนี้ผมมีรายได้ 2,000 บาทนะครับ ผมเอารายได้ของผมมาโปรโมท เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้มุ่งหวังเขาจะเห็น พอเขาดูรายได้ของเราเนี่ยเราจะเกิดความน่าเชื่อถือทันที เพราะว่าเราเอารายได้ของเรามาโปรโมท ถ้าเพื่อนๆเอารายได้ของคนอื่นมาโปรโมทอย่างเงี้ย ผู้มุ่งหวังเขาจะมองว่าเพื่อนๆไม่มีรายได้ ไอคนนี้ก็เอาของคนอื่นมาโปรโมทแหละ อันนั้นมันจะขาดความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเป็นจะต้องคนไหนที่มีรายได้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เอาผลงานของตัวเองมาโปรโมท ขอย้ำนะครับ ไม่ฉะนั้นนะครับเขาก็จะไปสมัครกับคนที่มีผลงานเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ branding ตัวเอง ได้มากๆเลยนะครับ ข้อที่3นะครับในการ โปรโมท Facebook นะครับ ก็คือการสร้างโลโก้นี่เองนะครับอันนี้ผม แอบไปจิกของคุณภัทรกรทองใหม่มานะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้านขวานะครับที่เขียนคำว่า D System นะครับอันนี้จะเป็นโลโก้ใหม่ของเขานะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับและมันแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเคยอ่านหนังสือเล่มของคุณอาจารย์สมคิดระวางกูลนะครับเขาเป็นนักเขียนร้อยล้านนะครับเขาบอกว่า คนไหนที่จะประสบความสำเร็จนะครับคุณจำเป็นจะต้อง คิดแตกต่างและดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆห้าม copy แบนเนอร์ของคนไหนมาเอามาลงนะครับ เพราะ ไม่ฉะนั้นนะครับมันไม่มีความแตกต่างในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องทำไงก็ได้ครับให้เราดูโดดเด่นกว่าคนอื่นนะครับไม่งั้นไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมขอย้ำนะครับอย่าไปก๊อปปี้แบรนด์ไหนคนแบนเนอร์คนอื่นมาลงนะครับ อันนี้นะครับผมก็ ขอชื่นชมของอันนี้เป็น downline ของผมนะครับผม ขอชื่นชมของเขา มากๆเลยครับเพราะว่า พี่อ้อนะครับ เขาไม่มีความรู้ทางด้านการอัดวิดีโอเลยแม้แต่นิดเดียว และเขานะครับเขาก็ หาทางทุกวิถีทางนะครับ เรียนรู้จนกระทั่งอดหลับอดนอนถึงตีห้าก็บางวันถึงตีห้านะครับในการอัดวิดีโอนะครับ ปัจจุบันนะครับเขาสามารถ นะครับอัดวิดีโอได้เก่งกว่าผมอย่างมากเลยนะครับ แล้ววิดีโอนี้นะครับออกไปชุดแรกนะครับมียอดวิวทั้งหมดนะครับ137ครั้งนะครับ แล้วก็มีคนกดไลค์ให้เขานะครับ5ครั้งนะครับหลังจากนั้นนะครับก็หลายๆวันถัดมานะครับมีคนโทรมาหาเขานะครับอยากให้เขานะครับร้องเพลง ถัดตัวถัดไปนะครับแล้วก็อยากให้เขานะครับ สอนวิธีการอัดวิดีโอนะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจนะครับพี่อ้อนะครับถ้าเขาทำอย่างนี้นะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ เขาจะมีผู้ติดตามเยอะมากขึ้น อีก 5-6 เดือนนะครับ จะมีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับทำการอัดวิดีโอด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ยกของตัวอย่างของคุณโมมานะครับ สร้าง Facebook Fanpage ขึ้นมานะครับตั้งชื่อเพื่อการ branding นะครับสำหรับคุณโมนะครับ จะเขียนคำว่าสวยรวยเก่งอย่างนักธุรกิจเครือข่ายออนไลน์นะครับ และด้านล่างนะครับก็จะเป็นเขียนว่า สวยรวยเก่งอย่างนักธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ by Mo Joy and Coin ครับอันนี้นะครับจะทำให้ ผู้มุ่งหวังเขาจำชื่อคุณโมได้นะครับแล้วก็ แบนเนอร์ของเขานะครับ จะไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าเขาไป Copy มาจาก Elite Power Team นะครับแล้วเขาตกแต่งให้เป็นสไตล์ของเขานะครับมีรูปภาพของเขานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้อง สร้างแบนเนอร์ ไม่ให้เหมือนใครนะครับแล้วให้ดูโดดเด่นนะครับ ก็ ขอฝากไว้นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับในการ branding ผ่านทาง Facebook นะครับ ก็ จบเรียบร้อยนะครับถึงแม้จะสั้นนะครับ แต่ก็ หวังว่าเพื่อนๆได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ การ branding ผ่านทาง Facebook นะครับ ก็จบเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากจะถามผมนะครับ ก็สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านนี้นะครับ หรือไม่ก็ add Facebook มาหาผมได้เลยนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ